ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดจนสื่อมวลชนนะคะที่เข้าร่วมรับฟังการรายงานภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของเดือนมิถุนายนประจำปี 2565 ค่ะ ดิฉันศิริเพ็ญ เกียรติเฟื่องฟูรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมขออนุญาตนำเรียนภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ขออนุญาตนำเรียนประเด็นสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อการผลิตในเดือนมิถุนายน 2565 โดยสรุปเป็น 3 ประเด็นสำคัญค่ะ ประเด็นแรกนะคะยังคงเป็นปัญหาของ Supply Shortage นะคะที่ยังไม่คลี่คลายโดยเฉพาะการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์เพื่อใช้ในการผลิตรถยนต์และก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็เป็นผลมาจากสงครามที่ยังคงยืดเยื้ออยู่นะคะก็ส่งผลต่อวัตถุดิบนะคะประกอบกับมีการล็อกดาวน์ของประเทศจีนนะคะก็ยังคงส่งผลต่อการขาดแคลนของเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ประการถัดไปนะคะสถานการณ์เงินเฟ้อนะคะยังคงส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมนะคะเพิ่มขึ้นผ่านต้นทุนการผลิตก็อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตในหมวดสินค้าอุตสาหกรรมในเดือนนี้นะคะขยายตัวร้อยละ 12.9 แต่สำหรับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็ขยายตัวร้อยละ 11.8 ค่ะรวมไปถึงดัชนีผู้บริโภคนะคะก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ไปอยู่ที่ประมาณ 7.6 ถึง 7.7 แล้วค่ะ ประเด็นสำคัญประเด็นที่ 3 อาจจะเป็นปัจจัยเชิงบวกนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับส่งผลต่อดัชนีในเดือนนี้ก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศของเราก็ทยอยปรับตัวดีขึ้นนะคะก็สะท้อนได้จากการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมขยายตัวต่อเนื่องค่ะเป็นเดือนที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะคะนอกจากนี้ดัชนีในกลุ่มที่ต่อเนื่องกับการท่องเที่ยวก็ขยายตัวได้ดีตามกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับค่ะอัญมณีรองเท้ากระเป๋าแล้วก็รวมถึงเครื่องดื่มก็เบียร์นะคะก็เป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคะที่ขยายตัวได้ดีค่ะ ต่อไปขออนุญาตนำเรียนดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ MPI ของเดือนมิถุนายนนะคะก็คือ ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมอยู่ที่ระดับ 98.05 นะคะก็หดตัวเล็กน้อยนะคะอยู่ที่เพียง 0.08 นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันเมื่อปีที่แล้วแต่ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วนะคะก็คือปรับตัวดีขึ้นค่ะจะหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.98 ค่ะ สำหรับไตรมาสที่2ของปีนี้นะคะก็หดตัวเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 0.72 ค่ะถ้าเทียบครึ่งปีแรกนะคะตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนนะคะก็ขยายตัวเฉลี่ยค่ะร้อยละ 0.48 ค่ะ ต่อไปก็ขออนุญาตนำเรียนอัตราการใช้กำลังการผลิตค่ะเดือนมิถุนายนอยู่ที่ร้อยละ 62.41 นะคะก็เดือนพฤษภาคมคือเดือนที่แล้วนะคะอยู่ที่ร้อยละ 62.3 ค่ะถ้ามาดูไตรมาสที่2นะคะเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 61.08 ถ้าดูกันในครึ่งปีแรกนะคะมกราถึงมิถุนายนก็คืออยู่ที่ร้อยละ 63.81 ค่ะ ต่อไปก็จะขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดที่ส่งผลต่อดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะคะ ที่สำคัญนะในเดือนมิถุนายนขออนุญาตนำเรียนประเด็นที่เป็นบวกก่อนนะคะก็3อุตสาหกรรมนะคะก็ขออนุญาตเริ่มต้นที่อุตสาหกรรมการกลั่นน้ำมันนะคะก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 18.53 ค่ะก็แน่นอนนะคะเป็นไปตามการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเปิดรับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบรวมทั้งนักท่องเที่ยวภายในประเทศของเราเองนะคะมาตรการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโควิด -19 ก็ได้ลดน้อยแล้วก็ปรับรูปแบบการดำเนินการประชาชนก็มีการ ใช้ชีวิตในปกติเพิ่มมากขึ้นมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นนะคะแน่นอนส่งผลต่อกลุ่มนี้นะคะให้มีการส่งผลบวกต่อดัชนีอุตสาหกรรมของเราค่ะ กลุ่มที่2นำเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศค่ะกลุ่มนี้ก็ขยายตัวถึงร้อยละ 21.26 ค่ะก็ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าหลักของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือกลุ่มยูโรโซนค่ะก็ประกอบกับมาตรการ สภาวะนะคะแปรปรวนของอากาศอุณหภูมิหลายๆประเทศสูงขึ้นแต่ที่ 40 นะคะก็ส่งผลให้เครื่องปรับอากาศก็มีคำสั่งซื้อมากขึ้นนะคะก็ส่งผลบวกค่ะขยายตัวกันไปที่ 21% เลยค่ะ กลุ่มที่3นะคะจะเป็นการผลิตรถยนต์ค่ะการผลิตรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 4 นะคะ ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 นะคะมีการเร่งผลิตเพื่อส่งมอบตามคำสั่งซื้อก่อนหน้านะคะรวมทั้งมีการ เดินทางกันมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนั้นนะคะมีการขนส่งสินค้าเกษตรที่มีการขยายตัวก็ส่งผลต่อการสั่งซื้อรถปิกอัพอะค่ะก็ทำให้การผลิตรถยนต์ในเดือนนี้ขยายตัวค่ะ ทีนี้มาชวนดูอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบและส่งผลลบต่อดัชนีในเดือนมิถุนายนนะคะขออนุญาตนำเรียน3กลุ่มอุตสาหกรรมเช่นกันเริ่มที่กลุ่ม Hard Disk Drive ค่ะอันนี้ก็หดตัวอยู่ที่ร้อยละ 30.63 นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะจากการปรับลดเวลาการทำงานลดลงนะคะของผู้ผลิตรายสำคัญนะคะประกอบกับความต้องการลดลงรวมถึงการยกเลิกการผลิตสินค้าเก่าในบางรุ่นที่ได้รับการผลกระทบจาก โควิด -19 ก็ยังคงอยู่ประกอบกับสงครามนะคะรัสเซียยูเครนก็ยังคงยืดเยื้อนะคะเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะก็ส่งผลกระทบต่อกลุ่มอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มที่2ก็เป็นอุตสาหกรรมเม็ดพลาสติกค่ะก็หดตัวอยู่ที่ร้อยละ 15.35 นะคะก็จากการที่ปิดระบบนะคะ shutdown ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่อเนื่องของผู้ผลิตสำคัญบางรายต่อเนื่องจากเดือนก่อนค่ะก็ส่งผลให้กลุ่มนี้ก็อุตสาหกรรมส่งผลลบนะคะกลุ่มที่3ค่ะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กและเหล็กกล้าค่ะหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 16.72 นะคะก็จากความต้องการบริโภคลดลงนะคะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะการก่อสร้างก็ลดน้อยลงนะคะก็ประกอบกับวัตถุดิบทางการก่อสร้างในการตลาดปรับตัวสูงขึ้นด้วยการลงทุนของภาครัฐก็เริ่มชะลอตัวรวมทั้งราคาเหล็กในตลาดโลกมีแนวโน้มที่ปรับตัวลดลงก็ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยก็จะพยายามจะใช้สินค้าเหล็กในสต็อกก่อนนะคะก็จะเป็นการงดการ ผลิตสินค้าแล้วก็สั่งงดการสั่งสินค้าในบางรายการชั่วคราวนะคะเพื่อระบายสินค้าที่อยู่ในสต็อกที่มีอยู่แทนก่อนค่ะก็อันนี้เป็นอุตสาหกรรมสำคัญนะคะที่ส่งผลบวกแล้วก็ส่งผลลบทีนี้ขออนุญาตลงในรายละเอียดในภาวะอุตสาหกรรมสาขาที่สำคัญในเดือนมิถุนายนเราจะขอเริ่มกันที่อุตสาหกรรมอาหารนะคะอุตสาหกรรมอาหารนะคะดัชนีผลผลิตขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.8 ค่ะ สำหรับเครื่องดื่มนะคะดัชนีหดตัวค่ะอยู่ที่ร้อยละ 4.0 ค่ะ ถ้าจะมาดูนะคะมูลค่าต่อไปนะคะขออนุญาตไปที่อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะถ้าภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะหดตัวค่ะอยู่ที่ร้อยละ 3.4 ค่ะโดยมีปริมาณการผลิตนะคะดัชนีการผลิตลดลงนะคะลบ 3.4 นะคะแล้วก็การส่งออกนะคะก็ลดลง 3.9 ค่ะถ้ามาแยกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่าการส่งออกนะคะอยู่ที่ลบ 0.8 ค่ะการผลิตอยู่ที่ 1.9 ค่ะถ้ามาดูทางฝั่งอิเล็กทรอนิกส์นะคะมูลค่าการส่งออกก็ลดลงนะคะลบ 5.8 ค่ะแต่ดัชนีผลผลิตของอิเล็กทรอนิกส์นะคะอยู่ที่ลบ 0.7 ค่ะลบ 7.0 ค่ะ ต่อไปชวนไปดูกลุ่มอุตสาหกรรม อันนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ขยายตัวนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ค่ะ การผลิตรถยนต์ขยายตัวร้อยละ 6.5 ค่ะ มาชวนดูนะคะ เราผลิตทั้งหมดในเดือนมิถุนายนนะคะ 143,000 กว่าคันนะคะ ในการนี้นะคะเป็นการผลิตเพื่อส่งออก ก็ลดลงนะคะร้อยละ 11 นะคะ เป็นการผลิตเพื่อส่งออกอยู่ที่ 73,887 คัน แล้วก็ภายในประเทศเองนะคะ เราเพิ่มขึ้นนะคะร้อยละ 4.6 ก็จำนวนถึง 67,952 คันค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมต่อไปนะคะ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ดัชนีผลผลิตหดตัวนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 15.41 นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มที่ 5 แล้วนะคะ ที่จะขออนุญาตนำเรียนรายงาน จะขอแบ่งผลิตภัณฑ์ยางรายงานเพื่อทราบเนี่ยเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกจะขออนุญาตเรียนรายงานเกี่ยวกับยางรถยนต์ค่ะ การผลิตนะคะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.70 นะคะ ก็มูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 5.57 นะคะ มูลค่าการดัชนีการผลิตก็อยู่ที่ 1.70 ค่ะ ในฝั่งของถุงมือยางนะคะ อุตสาหกรรมการผลิตเราในกลุ่มนี้นะคะ ถุงมือยางขยายตัวนะคะร้อยละที่ 5.18 ค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ดัชนีผลผลิตหดตัวค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 9.5 ค่ะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ 7 นะคะ ที่จะขออนุญาตนำเรียนรายงานคือกลุ่มเคมีภัณฑ์ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นดัชนีผลผลิตขยายตัวนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 11.1 นะคะ ก็มูลค่าการส่งออกก็อยู่ในด้านบวกนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น 7.6 นะคะ มูลค่าดัชนีการผลิตอยู่ที่ 11.1 ค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เมื่อกี้ที่นำเรียนข้างต้นว่าส่งผลกระทบในทางลบนะคะ เป็นกลุ่มที่ 3 ที่ส่งผลกระทบในเชิงลบในดัชนีผลผลิตของเดือนมิถุนายน ก็คือกลุ่มเหล็กและเหล็กกล้าค่ะ ดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 16.7 นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนนะคะ ก็ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของกลุ่มเหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยอยู่ที่ร้อยละหดตัวนะคะร้อยละ 3.6 นะคะ ก็การมูลค่าการส่งออกเนี่ยก็หดตัวอยู่ที่ร้อยละ 11.6 กลุ่มนี้มีการรายงานที่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ มีเส้นการบริโภคภายในประเทศด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่เรานำเรียนว่าการก่อสร้างก็ชะลอตัวช่วงฤดูฝนนะคะ ก็การลงทุนภาครัฐก็น้อยลง ก็แสดงให้เห็นว่าการบริโภคภายในประเทศเราก็หดตัวนะคะลบ 3.6 ค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะเป็นกลุ่มที่ดัชนีในทุกกลุ่มของเครื่องสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะคะมีการขยายตัวนะคะขออนุญาตนำเรียนเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นเส้นใยสิ่งทอนะคะดัชนีการผลิตขยายตัวร้อยละ 2.83 ค่ะ ในด้านผ้าผืนนะคะก็ขยายตัวร้อยละ 1.96 ค่ะเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะก็ขยายตัวร้อยละ 8.55 ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะขออนุญาตนำเรียนนะคะปัจจัยหลักก็เนื่องจากมีตลาดต่างประเทศขยายตัวต่อเนื่องนะคะเป็นเดือนที่16แล้วค่ะจากความต้องการของประเทศคู่ค้าที่สำคัญอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือเบลเยียมนะคะประกอบกับตลาดในประเทศของเราเองก็ขยายตัวดีขึ้นนะคะประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตทางปกติมากยิ่งขึ้นนะคะมีการเดินทางมีการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะก็ขยายตัวกันตามไปนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่กลุ่มสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเนี่ยขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเดือนที่16แล้วนะคะค่ะ ทั้งหมดที่ได้นำเรียนก็เป็น9กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อดัชนีผลผลิตในเดือนนี้ทีนี้มาชวนดูนะคะประเด็นสำคัญที่จะส่งผลต่อการผลิตในเดือนหน้านะคะเดือนกรกฎาคมก็ขออนุญาตแบ่งออกเป็น3ประเด็นสำคัญเช่นกันนะคะประเด็นแรกนะคะแน่นอนสถานการณ์โควิด -19 นะคะของไทยถึงแม้จะยังคงอยู่แต่อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมาตรการต่างๆก็พยายามผ่อนคลายปรับให้สามารถอยู่ร่วมกับโควิดเข้าได้นะคะประชาชนก็สามารถออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้มากขึ้นส่งผลทำให้การบริโภคภายในประเทศปรับตัวดีขึ้นนะคะรวมถึงนโยบายการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะคะช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศของเรานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อกังวลนะคะที่คงต้องมีการเฝ้าระวังปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดอยู่นะคะเพราะว่าเรายังคงต้องอยู่การระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆซึ่งเขาก็พัฒนาตัวตามเรานะคะเขาก็เก่งขึ้นตามสภาพการที่เราก็พยายามที่จะอยู่ร่วมกับเขาเขาก็พัฒนาเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามปรับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะรวมทั้งปัญหาภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นก็แน่นอนนะคะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชนนะคะ ประการที่2นะคะที่มีความสำคัญคือการอ่อนตัวของค่าเงินบาทค่ะการอ่อนตัวของค่าเงินบาทในครั้งนี้นะคะแม้จะส่งผลดีต่อ การแข่งขันภายในประเทศเนื่องจากว่า ในกลุ่มที่มีการส่งออกสินค้าไทยก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากราคาสินค้าถูกลงนะคะเราก็สามารถส่งออกได้มากขึ้นนะคะปริมาณมากขึ้นมีความต้องการมากขึ้นเมื่อกี้เห็นกลุ่มสิ่งทอนะคะกลุ่มอาหารเป็น2กลุ่มที่ขยายตัวแต่อีกด้านหนึ่งผลกระทบก็คือสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการที่มีการนำเข้าสินค้านะคะก็ต้องใช้เงินดอลลาร์นะคะต้องใช้เงินบาทไปแลกเงินดอลลาร์นะคะเราใช้เงินบาทมากเพิ่มมากขึ้นก็ส่งผลต่อต้นทุนในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมก็ต้องได้รับผลกระทบนี่ยังไม่รวมถึงปัญหา แรงงานนะคะแล้วก็ค่าวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยก็ผู้ประกอบการในตลาดหลักในประเทศที่เรานำเข้าก็มีสัดส่วนสูงก็กลุ่มนี้ก็จะได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็ประการสำคัญประเด็นที่3นะคะที่ยังคงมีผลกระทบก็คือผลกระทบจากวิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาในประเทศในเอเชียนะคะเพื่อนบ้านของเรานะคะก็สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังคงยืดเยื้อแล้วก็มีแววที่จะทวีความรุนแรงนะคะส่งผลต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะรวมทั้งราคาสินค้าโภคภัณฑ์และราคาวัตถุดิบต่างๆนะคะก็เป็นตัวเร่งให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นค่ะต้นทุนการผลิตนะคะแน่นอนปรับตัวสูงขึ้นตามนะคะกระทบต่อผู้ประกอบการในทุกภาคส่วนเลยค่ะโดยเฉพาะ SME นะคะนอกจากนั้นนะคะวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียในหลายๆประเทศขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาเมียนมาหรือก็สปป.ลาวนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลต่อการค้าระหว่างประเทศของไทยนะคะก็จะเป็นตัวที่จะฉุดรั้งแรงขับเคลื่อนที่มาจากภาคการส่งออกของไทยค่ะ ก็จะขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญนะคะที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราในช่วงที่กว้างขึ้นนะคะสิงหาถึงกันยา 2565 ค่ะก็คาดการณ์ว่า2เดือนนี้นะคะก็ส่งสัญญาณให้เราเฝ้าระวังอยู่ค่ะด้วยปัจจัยภายในประเทศปัจจัยต่างประเทศแล้วก็ประเด็นที่ควรเฝ้าระวังก็ขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดนะคะปัจจัยภายในประเทศนะคะก็อุปสงค์ภายในประเทศก็ทยอยฟื้นตัวนะคะแต่ก็ยังมีความกังวลนะคะความเครียดนะคะเกี่ยวกับราคาพลังงานแล้วก็ราคาสินค้าที่ปรับตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ดีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมของไทยเราก็ยังขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะโดยมีปัจจัยบวกจากภาครัฐในการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 นะคะแล้วก็การปรับลดระดับการเตือนภัยโควิด -19 ค่ะความเชื่อมั่นทางธุรกิจในทุกองค์ประกอบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะยกเว้นความเชื่อมั่นด้านต้นทุนนะคะที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำก็ต้องเป็นโดยธรรมชาตินะคะต้นทุนสูงก็ย่อมมีความกังวลของผู้ประกอบการธุรกิจนะคะที่ยังไม่สามารถปรับตัวแล้วก็ฟื้นตัวได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ปัจจัยต่างประเทศมากหน่อยนะคะ 3 ประการสำคัญนะคะ ก็คือเศรษฐกิจของโลกมีทิศทางชะลอตัวค่ะ เนื่องจากหลายประเทศก็เผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อนะคะ ก็ส่งผลให้คำสั่งซื้อชะลอตัวสหรัฐอเมริกานะคะ จากข้อมูลก็ภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีทีเดียวเลยนะคะ สหรัฐอเมริกาก็เริ่มส่งสัญญาณถดถอยหลังเผชิญภาวะเงินเฟ้อแล้วก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็ส่งผลกระทบนะคะต่อกิจกรรมทาง ภาคอุตสาหกรรมนะคะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้านะคะทั้งโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะไทยเราอย่างเดียวนะคะ อีกประเทศหนึ่งที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเช่นกันก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะส่งสัญญาณหดตัวนะคะจากการใช้มาตรการล็อกดาวน์บางเมืองนะคะก็ยังมีปัญหาอื่นๆปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในประเทศหรือปัจจัยต่างประเทศนะคะภายนอกประเทศก็ส่งผลถึงประเด็นที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนะคะ3ประการค่ะก็คือแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นนะคะความขัดแย้งของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ยังคงยืดเยื้อนะคะก็ส่งผลต่อราคาเชื้อเพลิงนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างตลอดเวลานะคะเศรษฐกิจโลกถดถอยค่ะแล้วก็กระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตเพื่อการส่งออกของไทยนะคะแล้วก็ปัญหา Supply Shortage ก็ยังคงอยู่นะคะยังคงไม่คลี่คลายค่ะ ค่ะทั้งหมดที่ได้นำเรียนก็คือการสรุปรายงานภาวะอุตสาหกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะก็ท้ายที่สุดนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ร่วมติดตามก็รับฟังรายงานภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่กรุณาเข้าร่วมรับฟังและจะกรุณาเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมให้กับประชาชนและผู้ประกอบการได้รับทราบโดยทั่วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแถลงข่าวภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมขอบคุณและสวัสดีค่ะ